สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STUDIOJOEY นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับ Official Trailer รักไม่รู้ภาษา LoveInTranslation นะครับซีรีส์วายเรื่องใหม่จากช่องวัน31นะครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็ได้นักแสดงนำเป็นน้องต้าห์อู๋แล้วก็น้องออฟโรดเนาะเราก็ หลังจากที่เราเห็นน้องสองคนเขาก็ ผ่านรายการ Last Icon มาด้วยกันใช่ไหมทุกคนแล้วก็ได้เดบิวต์มาอยู่วง LAZ1 ด้วยกัน เนาะเราก็จะได้เห็นแบบว่าเคมีความสัมพันธ์ของน้องๆทั้งสองคนมา กันพอสมควรแล้วมาบ้างแล้วแหละแต่ทีเนี้ยเราก็เรื่องของ skill การร้องเพลงกับการเต้นนี่คือไม่ต้องพูดถึงสองคนนี้คือแบบเอาอยู่อยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเราก็จะได้มาพิสูจน์นะครับบทบาทใหม่ของน้องๆทั้งสองคนกับบทบาทของการเป็นนักแสดงนะครับน้องออฟโรดเนี่ยก็อาจจะเคยมีผลงานการแสดงมาบ้างแล้วเนาะแต่เนี่ยต้าห์อู๋เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแรกของน้องนะครับซึ่ง แล้วก็เป็นซีรีส์วายคู่กับออฟโรดด้วยนะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็หลังจากที่เราได้เคยดูตัว teaser มาแล้วเนาะแล้วก็ ตอนนี้เขามีตัว Official MV เพลงประกอบซีรีส์ก็ออกมาแล้วด้วยนะครับก็ไปติดตามกันได้เนาะแล้ววันนี้เขาก็มีตัว Official Trailer รักไม่รู้ภาษาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ที่จะได้ดู นะครับเดี๋ยวยังไง ก่อนจะไปดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง STUDIOJOEY ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราไปดูตัว Official Trailer นะครับรักไม่รู้ภาษา LoveInTranslation กันเลยดีกว่าครับ
杨先生，请问您找到泰国合伙人了吗？
我不认识这个人。
เป็นหนุ่มจีน
คุณลองไปที่นี่ดู
ตกอับ
อาจจะมีคนสนใจทำธุรกิจ อยากจะมาลงทุนกับคุณก็ได้นะ
เอา
สวัสดีค่ะ แทมมี่สาวจีนรักเมืองไทยค่ะ
พี่ทัมมี่ กูอยากเรียนภาษาจีน กูทำไงได้บ้างวะ ไอ้ข้อศอกหมาหนาวฐาน
เอา
เฮ้ย หยุด
เอาเอา
จับมือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ขอให้ธุรกิจเจริญเจริญนะครับ
เออ
เดี๋ยวไทยอย่างสวัสดีค่ะ
พี่หยางพี่ทัมมี่ทักมา
ดูท่าทางน้องภูมิใจเนี่ย จะชอบคุณแทมมี่มาก ๆ เลยนะคะ
เปิดร้านเหรอ เอา
ไม่ค่อยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธอคนนี้ ที่เข้ามาทำให้ใจที่อยู่ดีๆต้องมา
โอ้
ยิ้มจนได้
วุ่นวาย
พี่รู้ไหมว่าเวลาพี่ยิ้มอะ
ไม่ค่อยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธออยู่ได้
พี่หล่อดีนะ
ไม่อยากจะเจอแต่ก็คือเธอเสมอที่ป่วนใจ
เออ
อย่าบอกนะว่าพี่แทมมี่ชอบอ่ะ
ทมี่ไม่ได้ชอบ แต่กูอะ
ใครชอบเออเออ
ชอบ
อืม
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง
พี่ก็ลองวาดในสิ่งที่พี่ชอบสิ พี่วาดผมก็ได้นะ
ไกลไม่ต้องกลัวอะไรไปกว่า
น่ารัก
ทำไมทำแต่เรื่องไร้สาระวะ ก็เพราะนายไม่ใช่เหรอ น้องฉันถึงได้หายไปแบบนี้ พี่เป็นอะไรกันแน่ กูไม่ได้รู้สึกอะไรกับมึงเลย
เรานั้นรู้กันสองคน
โอ้โห อยากดูอ่ะ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับOfficial Trailer นะครับรักไม่รู้ภาษาเนาะ LoveInTranslation นะครับ น่าดูเนาะเออดู Mood and Tone เออดู เป็นเหมือนซีรีส์แบบฮ่องกงจีนจีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะด้วยภาพกับสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยตัว น้องต้าห์อู๋ออฟโรด <laughs> เหมือนเราดูซีรีส์แบบประมาณว่าซีรีส์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะเออแล้วประกอบกับแบบ เรื่องของ บทบาทของเขาอ่ะมันต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับแบบว่าจีนๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เหมือนกับว่า ออฟโรดเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> นะครับก็ไป เออ ไปชอบสาวจีนคนนึงอะไรเงี้ยมั้งแล้วก็แบบว่าอยากจะคงอยากจะพูดภาษาจีนได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบต้าอู่ก็ พยายามเอ้ยใช่ไหมชื่อเฉินกับชื่อหยางปะ เออเออเออถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> อ่ะเรียกขอเรียกต้าอู่ออฟโรดกันแล้วกันนะครับก็เหมือนจะแบบทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็คือต้องหา partner อะไรเงี้ยในที่สุดก็แบบว่าได้ partner น่าจะเป็น partner ก็คือตัวของออฟโรดเนี่ยแหละนะครับเหมือนเปิดเป็น มินิมาร์ทเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบคล้ายๆแบบขายของจีนๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจเนาะแล้วก็น่าจะมีการ train เรื่องของ ภาษาจีนกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่รู้ train กันยังไงเนาะน่าจะแบบมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะทุกคน เออเคมีดีดีที่ต้าอู่ก็ดูเป็นพี่พี่เนาะแล้วก็ออฟโรดก็ดูเป็นแบบน้องน้อยมากเลยอะ เอออยากดู <laughs> นะครับก็ซีรีส์จะ on นะครับวัน วันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมนะครับ เวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ ทางช่องวัน31เนาะ นะ ซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้ทำ วิดีโอ reaction เรื่องนี้หรือเปล่านะทุกคน ก็พยายามหาข้อมูลอยู่ว่าเขา มีกฎระเบียบข้อบังคับยังไงบ้างนะทุกคน แต่ยังไงเราก็คงดูแหละเรื่องนี้ แต่ไม่รู้ว่าเราจะ ทำ react มาดูด้วยกันกับทุกคนได้หรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันเนาะ น่าดูมากๆเลยนะครับ กับรักไม่รู้ภาษานะครับ ครับ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง STUDIOJOEY เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป Reaction คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ